ก็มาเจอกับผมผมอีกแล้วนะครับ ว้าว ตอนนี้ สามแล้ว โอ้ย ไม่เป็นไรหรอก แค่เจ็บคอ แม่ง ไปหาอะไรกินแบบ เขาดีขึ้นเยอะเลย โอเค ตอนนี้ก็ มีหมูป่าแล้ว เรียกว่าหมูป่าแล้วนะ มันไม่ใช่หมูป่าสิ ทำไมพูดช่างมันเถอะ ตอนนี้ก็ได้โทโมเอะมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อืม บอกเลยว่า ดีขึ้นมาแน่นอน แต่ไม่รู้จะชนะไหมนะ ไม่รู้ด้วยฐานนี้มีอะไร น่าจะเจอสีแดงครับ อ่า วาคิลี่ บอกเลยว่าวาคิลี่เนี่ยดีอยู่นะ แต่ติดตรงที่ว่าเลือดมันน้อยแค่นั้นเอง แค่นั้นจริงๆ จริงๆ และก็หินอวกาศ ใช่ ผมเรียกมันว่าหินอวกาศ โอ้โห กอริลลาสีดำ เฮ้ย สองตัวแล้วนะ ไม่เป็นไร มาแค่สองตัว easy เฮ้ย ตัวที่สาม อะไรวะเนี่ย เอาเฮ้ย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  ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง panic อย่าเพิ่ง panic เพื่อน เพื่อนที่ไหนล่ะ ตัวกูเนี่ย เฮ้ย เอา หินอวกาศกูแม่งไม่ได้ตี อ้า มาอีกตัวหนึ่งแล้วเหรอ เฮ้ย แม่ง เรือบาฮามุดน่ะ ชิบหายแล้ว อย่าเพิ่งตายนะบาฮามุดมึงได้ตีก่อนเถอะถ้ามึงจะตายอ่ะ โอ้โห แพ้แน่นอน ไม่ ไม่ได้ตี โอ้ bye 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 เอา bye bye ท่านผู้ชมด้วยนะครับ ก็ ก็นั่นแหละ แม่งเอ้ย โอ้ ที่กูไม่ได้ตี อ้าว เรียบร้อย ชิบหายอ่ะ bye bye โอเค อันด่านเมื่อกี้ไม่ไหวก็มาเล่นด่านนี้ต่อเลยแล้วกันนะ อันนี้ผมว่าเก็บสมบัตินะ อืมพวกคุณก็น่าจะเข้าใจ หรือว่าผมจะสปอยอนาคตล่วงหน้า ไม่ ไม่มีวัน ฮ่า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  ด่านนี้น่าจะ easy เพราะนี่คือรัสเซีย โย เฮียเฮียอะไรเนี่ย พูดเชี่ยอะไรของกูเนี่ย ชักว่าอาจจะหลอน โอ้ ไม่เป็นไร เออ กูหลอนกูก็ กูก็เสือกเหี้ยอะไรไรสัตว์ ไม่ต้องห่วงตอนนี้กูเตะบอลเล่นอยู่เนี่ย ใช่ คือกูกูเตะกับผนังมาก เฮ้ย อย่ามาบูลลี่กันดิ คนมันนั่งอัด เอ่อ อัดเสียงอยู่เนี่ย เออ ใครจะพาออกไปเล่นด้านนอกวะ ไม่ โอ้ช่างมันเถอะครับ เราจะกลับมาดูกันที่ เนื้อหาของเกมกันต่อ เอ่อ เอ่อ เอ่อบระ บระเอ้ย easy ของแท้ จะต้องมาดูกันนะว่ามันจะ drop ให้กูไหม ขอร้องเถอะเพื่อน drop ให้หน่อย drop โอ้ให้ตาย โอเค เล่นอีกรอบ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรอย่าเพิ่งใจเสียเพิ่งใจเสียเป็นแบบนี้แหละ เออ ไป รอบ ฟังไว้ ไปรอบ อ้าวไม่มีอะไรจะพากแล้ว มีแค่อย่างเดียวนะ ก็คือ drop เพื่อน อ้า drop เถอะ มีอะไรจะบอกแค่นี้แหละเพื่อน drop จ้ะ ไอ้รัสเซีย รัสเซียนี่มันเคยเป็นอะไรวะ ใช่รัสเซียหรือเปล่า หรือเยอรมัน หรืออะไรไม่รู้ ผมพวกคุณก็ต้องเข้าใจได้สัตว์ตอนนี้กูยังเป็นเด็ก ใช่จะพี่จะน้องจะ อายุเท่าพ่อกูก็ช่างแม่งเหอะ เรียกงี้เหมือนทุกคนน่ะเอาไงวะไม่ ไม่ต้องห่วงตอนนี้กูจึงเตะบอล ไม่ต้องฟังหรอก ดูเนื้อหาคลิปไปพวกมึงอะ เฮ้ย ให้กูสงสัยจังที่กูเพิ่ง อัดคลิปแล้วมานั่งพากย์เนี่ยทำไมกูไม่ส่งบาฮามุดไปมึงส่งบาฮามุดดิ จำไม่ได้ด้วยตอนไหนกูส่งบาฮามุดไปวะ บอลกู โอเคเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ เอวาคิลี่กับโทโมเอะนี่ดีนะ พวกมึงเห็นใช่ไหมเมื่อกี้ เมื่อกี้วาคิลี่น่าอ้าวเรียบร้อยสัตว์ได้ไม่พูดต่อแล้วดอกเถอะ ว้าว พวกคนมันตึงอ่ะจะทำอะไรก็ได้ พวกคุณก็น่าจะเคยเห็น สเปนเหรอไม่ไม่ ว่าจะเอา เออ นั่นแหละอินเดีย ไปเลยอินเดีย เดี๋ยวเราจะไปอินเดียกันนะครับ ไปที่โออินเดียมีใครจะไปกับผมไหม เออถ้าพวกคุณไปก็ <coughs> ไปคนเดียวเลย มึงไม่ไปอ่า จะไปก็ไปไปเดี๋ยวเรื่องของมึง ไปไกลๆจากส้นตีนกูอันนี้ผมพูดเล่น ใช่ ไม่มีอะไรหรอก ดูที่ช้างตัวเดียว เอ้าไม่ตายสวยงามเลยอย่างนี้แต่ตัวสองก็น่าจะตาย เฮ้ยติดด้วยตัว แม่งเออ เพื่อตีขาตัวเอง ตัวเอะมาแล้วตัวเอะมาแล้ว ช้างสีดำ และผมบอกเลยนะว่าไอ้เหี้ยนี่แม่งโคตรถึก ทำไงกับมันน่ะถึกชิบหายอ่ะ แม่งถึงขนาดนี้ได้ไงเหรอวะ มึงไปให้พระวัดไหนสักให้วะแม่ง กูอยากรู้จริงๆ เอาเฮ้ยเผลอจะเตะบอล ชิบหาย โอเคตอนนี้ช้างก็ใกล้ตายหมดแล้วบาฮามุดสิ มึงส่งทำเหี้ยอะไรไม่วันลงมา มันไม่มีประโยชน์หรอกมันโดนช้างตีทีเดียวตายถึงแม้ว่ามันจะตีสีดำไม่อยู่เวลาสีดำ แต่มันไม่มีประโยชน์ไง วาคิลี่มาก็ได้แล้วแต่มันราคาถูกกว่าวาคิลี่กูเดาไปกับวาคิลี่ และก็เดินช้ากว่าวาคิลี่แล้วก็อะไรกูทำเชี่ยอะไรวะเนี่ย ช่างมันเฮ้ย กลับมาอยู่ กลับมาแล้ว ตูม ฆ่ามันสิมึงก็ปล่อยบาฮามุดดี บาฮามุดโว้ยนั่นแหละ เฮ้ย ตัวกูในอดีตได้ยินตัวกูด้วยวะ เฮ้ยไงเพื่อน ไม่มีอะไรหรอกตอนนี้ผมเจ็บคอเออเรียกว่าปางตายเลยดีกว่า เจ็บคอปางตายพวกคุณคิดอย่างนี้ใช่ไหม ไอของมันว่าเจ็บคอแค่นี้จะปางตายกูเป็นไข้ครับ แค่นี้แหละแค่นี้แหละครับ ถามว่าทำไมกูถึงมานั่งทำคลิปแล้วก็เตะบอล โอเคนะครับ เรื่องของกูไอสัตว์ แม่งเอ้ย ก็กูอยากทำอ่ะ อยากทำมีปัญหาอะไรวะแม่ง เอาเบาตีตุ้ม ไม่ตาย กูว่าคุณนอกเรื่องชิบหายเลยวะ โอ้เอะตีตายปะไม่ตายวะไม่ตายได้ไงอ้านีโอนอาร์มสตรองมาแล้ว ตุ้ม เอาวางมุดได้ตีครั้งตายไหมครับตายไหม เรียบร้อย โอ้ easy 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 ลูกกากากลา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  อะไรเนี่ยกูเลื้อนเออแล้ว สงสัยต้องมารับยาจากหมอแจ็คแล้ว มีใครเป็นโรคเออแล้วต้องกลับไปรับยาจากหมอแจ็คกับผมไหม ไม่น่ามี ช่างมันเถอะจบบ้านมันเลย อ่าตูมดรอปปะวะ ดรอปให้กูปะวะดรอป ว้าว โอเคแค่นี้แหละบ๊ายบาย